50,000 กิโลเช็คศูนย์ทุกระยะนี่ครั้งต่อไปก็ 60,000 กิโล นะครับเช็คศูนย์มาให้พร้อมใช้ยาวๆแล้ว นะครับพร้อมใช้ยาวๆกล้องรอบคัน นะครับ ระบบความปลอดภัยถือว่าทำมาดีในตัวนี้ สวยงามลงตัวสำหรับ Fortuner Legender คันนี้ใครที่ชอบเล่นหาอยากจะได้ 2.8 ขับเคลื่อน 2 ล้อ รถปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆแบบนี้นะครับรถปี 64 ไมล์ 51,000 กิโล ราคา 1,290,000 บาท Full Option จัดให้ที่มงคลคา นะครับช้าไม่ทันมีแค่คันเดียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีรุ่นพิเศษมาใหม่ พร้อมทันใช้รับสงกรานต์นะครับมาแล้วใครที่ไม่ทันคันก่อนเติมคันใหม่มาอีกหนึ่งคันสำหรับ FC ที่ต้องการเล่นหาอยากจะได้ Fortuner Legender สวยๆวันนี้ผมอยู่กับตัวท็อปขับ 2 2.8 Legender ปี 2021 หรือว่าพ.ศ. 2564 สีขาว Black Top สวยๆแจ่มๆวันนี้นะครับใครที่ชอบ ไม่ทันคันก่อนไม่เป็นไรเติมมาให้เรียบร้อยได้ตัวท็อป Full Option กันไปนะครับเพราะว่ารอบก่อนเป็น 2.4 รอบนี้เป็น 2.8 แต่เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อทั้ง 2 คันนะครับเป็นขับ 2 วันนี้มาชมกัน ก็ต้องบอกว่า Legender เองก็จะเป็นการปรับเพิ่มนะครับปรับเพิ่มออปชั่นครั้งแรก ตั้งแต่มี Fortuner มานะครับตั้งแต่มี Fortuner มามีโฉมเนี่ยที่มีการปรับใส่ออปชั่นเติมเข้ามาหลังจากที่ <laughs> โดนบ่นว่ากักกันแต่ก็ยังกักไว้อยู่แต่ก็ยังดีหน่อยที่ได้มาเพิ่มนะครับก็ใส่เป็น Dual Projector นะครับแล้วก็เป็นไฟ Sequential เป็น Full LED เป็นหน้า Full LED แล้วคือโฉมเนี้ยว่ากันว่าไม่ต้องแต่งเพิ่มก็สวยก็หล่อ นะครับ part ถือว่าลงตัว part ลงตัวกว่าของ TRD เพราะว่า TRD ก็ต้องมีการมาแต่งมันเปลี่ยนกระจังลงกระจังหน้าแต่ Legender นี่ลงตัวที่สุดเดี๋ยวผมให้ดูสภาพกันก่อนก่อนที่เราจะไปชม ออปชั่นอย่างอื่นเพราะว่ารถมือสองก็ต้อง confirm สภาพกันก่อนนะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นิ่มๆด้วยนะครับ คันนี้ถือว่าได้ปีได้สภาพได้ไมล์แล้วก็ได้ราคานะครับเอาราคาไปก่อนเลยก็ได้จะได้ไม่ต้องรอชมนานรอฟังนาน ตัวนี้เป็น 28 ขับ 2 ก็เกือบเกือบล้าน8นะครับล้าน76ล้าน77ตอนนี้ผมขายหน้าร้านอยู่ตอนนี้ไมล์50,000 กิโลล้าน29นะครับล้าน29ล้าน290,000ก็เท่ากับว่าประหยัดไป 500,000 บาทนะครับกับรถปี 64นะกับรถปี 64 รถ 3 ปีวิ่งอยู่ 50,000 กิโลสภาพกิฟ นะครับน็อตฝามีขยับใส่โช้คแค่นั้นเอง นะครับขยับใส่โช้คเพราะว่าฝาของโตโยต้าเองบางทีถ้าผู้หญิงใช้บางทีคนที่ตัวไม่สูงมากคือฝากระโปรงมันหนักก็มีโช้คตัว ไฮดรอลิกตัวนี้ช่วยผ่อนแรง นะครับแต่ในสิ่งอื่นใดคือรถเดิม
Okay.
กิฟกิฟ นะครับกิฟกิฟนะ บอก Legender ชอบมีปัญหาเรื่องผ่อนไม่มีนะครับคันนี้แน่นตึ๊บ แล้วก็เป็นบล็อกเครื่องที่สมรรถนะสูงที่สุด ที่ใส่ใน Fortuner ก็คือบล็อกเครื่อง 1GD FTV High หรือว่าเครื่องยนต์ดีเซลสมรรถนะสูง 204 แรงม้านะครับแรงบิด 500 นิวตันนี่เหลือๆนะครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดและก็ที่ไม่เคยได้มาที่ผมบอก นะครับประหยัดไปกว่า 500,000 ได้ออปชั่นอะไรมาเพิ่มนะครับ ที่ไม่เคยมีใน Fortuner ก็จะเป็น กล้องรอบคัน นะครับกล้องรอบคัน อันนี้ได้มาในครั้งแรกต้องขอพูดถึงหน่อยปกติไม่ค่อยพูดถึงออปชั่น นะครับ Adaptive Cruise Control นะครับ Adaptive Cruise Control ปกติ Fortuner จะได้มาเต็มที่แค่ Cruise Control ธรรมดาอันนี้เพิ่งได้เติมมานะครับแล้วก็จะเป็นการตัดกันระหว่างสีดำกับสีขาว เป็นรถ PPV Premium Sport นะครับเป็นรถ PPV Premium Sport แม็ก เปลี่ยนเป็นก้านเฉียงนะครับ two-tone ยังคงเป็นแม็ก 20 นิ้วเหมือนเดิมสไตล์ของรถตัวท็อปของ Fortuner นะครับเป็นก้านเฉียงไม่ใช่ก้านตรงเหมือนของ TRD แล้วนะครับนี่ มีกล้องรอบคัน เพิ่งได้มานะต้องบอกเพิ่งได้มาต้องขอพูดถึงนิดนึง นะ กุญแจเป็น Smart Key Keyless นะครับเป็น Smart Key Keyless แล้วก็ เพิ่มเข้ามาเป็น Kick Sensor เป็น Kick Sensor Parking Sensor เตะเปิดประตูหลังนั่นเองนะครับส่วนประตูท้ายไฟฟ้าก็ยังมีให้เหมือนเดิม นะครับ นี่ภายในของตัว 2.8 ที่เป็น Legender ก็ยังจะคงเอกลักษณ์ที่ใกล้เคียงกันกับ TRD Sportivo นะครับก็คือตัด เงาตัดเป็นเงาลายไม้เหมือนดำ piano black แล้วก็เป็นเบาะดำแดงนะครับเบาะดำด้ายแดง เบาะปรับไฟฟ้าคู่ นะครับเกียร์อัตโนมัติขับ2ล้อ6 สปีด นะระบบการขับขี่มีครบเหมือนกันนะครับ Sequential Shift Paddle Shift Eco Mode Normal Mode Sport VSC มีครบจอทัช9นิ้ว นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปดูกล้องรอบคันให้1,290,000 บาทกับรถที่สภาพไม่ 50,000 กิโลเช็คศูนย์ทุกระยะนี่ครั้งต่อไปก็ 60,000 กิโล นะครับเช็คศูนย์มาให้พร้อมใช้ยาวๆแล้ว นะครับพร้อมใช้ยาวๆ นะ51,250 กิโล นะ เนี่ยกล้องรอบคัน นะครับ เนี่ย ระบบความปลอดภัยถือว่าทำมาดีในตัวนี้นะครับเป็นแอร์ดิจิตอลนะ นี่นะครับเป็น ตัว Keep Lane เป็น Adaptive Cruise Control ละ คุ้มๆนะครับมองหาอยากจะได้ Legender ตอนนี้ราคาถือว่า ลงมาแล้วนะครับลงมาแล้ว นะที่มงคลคาเองก็ มีเข้ามาเติมทีละคันทีละคันทีละคันนะครับใครมาสั่งไว้ก็ช้าไม่ทันนะครับนี่เป็น Wireless Charger ด้วยมี Wireless Charger ให้ แต่ก่อนก็จะเป็นแค่ USB ธรรมดาแต่นี่มี Wireless Charger แล้วก็มี USB A USB B อยู่ข้างหลังด้วยนะครับแถวหลังเป็น Power Outlet ข้างหลังด้วยนะครับชื่นชอบเล่นหาอยากจะได้ Fortuner มือ2สวยๆแบบไม่ต้องวัดดวงนะครับนอนดูอยู่บ้านก็สามารถเป็นเจ้าของได้นะครับส.ศักดาคัดสภาพมาให้นะครับกับรถสวยสภาพดีออปชั่นเต็มๆ เพราะบางคนเองก็จะบอกว่าไงบางคนเองก็ไม่ได้ชอบ4x4 สไตล์ผมนะครับอันนี้เติมขับเคลื่อน2ล้อมาให้แล้ว นะครับเติมขับเคลื่อน2ล้อมาให้แล้ว สภาพสวยทั้งภายนอกและก็ภายใน นะ ประหยัดกว่าเยอะเลยนะครับประหยัดกว่าครึ่งล้าน นะนี่ ท้ายก็เป็นท้ายไฟฟ้า นะครับมีระบบกันนงกันหนีบให้นะครับแล้วก็เป็น SUV Premium จริงๆก็คือใส่เป็นแบบ Premium Audio ก็ยังเป็นของ JBL นะครับซับบูเวอร์อะไรแบบเครื่องเสียงชุดใหญ่ Premium Audio จาก JBL สไตล์ของ Fortuner ที่เลือกใช้ของดี นะครับไม่ต้องไปติดตั้งอะไรเพิ่มนะครับทั้งภายนอกภายในก็หรูๆแล้วนะครับหรูๆนะครับเป็นเบาะ3แถว7ที่นั่งแอร์3ตอนเหมือนเดิม นะครับแต่หวังว่าก็ในอนาคตเจ้าคุกกี้อาจจะเป็นแบบพับเก็บเรียบก็ได้ ในอนาคตนะครับเพราะว่าตัวเบาะเองคนก็ไม่เป็นไรแล้วแต่คนชอบสไตล์ใครสไตล์มันแต่ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาดีนะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาดีเพราะว่า เวลาเราวางของวางอะไรเนี่ยมันวาง ลงตัวถังเลยนะครับเบาะอะไรก็ไม่ยุบนะเป็นข้อดีของเขาไปนะเป็นข้อดีของเขาไปนะเป็นประตูท้ายไฟฟ้า kick sensor มีมาให้นะครับนะ นี่ สวยงามลงตัวสำหรับ Fortuner Legender คันนี้ใครที่ชอบเล่นหาอยากจะได้ 2.8 ขับเคลื่อน 2 ล้อ รถปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆแบบนี้นะครับรถปี 64 ไมล์ 51,000 กิโล ราคา 1,290,000 บาท Full Option จัดให้ที่มงคลคา นะครับช้าไม่ทันมีแค่คันเดียวอยากจะมีรถคันเก่ามาตีแลกมาตีเทิร์นก็ยินดีจบให้ทุกเงื่อนไขจะซื้อสดซื้อผ่อน คุยกันได้สายตรงส.ศักดาที่ 0840369999 นะครับ 0840369999 มีแค่คันเดียวนะครับ มีรถทันใช้ช่วงสงกรานต์ทันสงกรานต์อย่างแน่นอนที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีฝากติดตามทุกช่องทางไลค์แชร์คอมเมนต์กดติดตามทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทางของมงคลคาร์เซ็นเตอร์จะมีรถเข้าใหม่มาอัปเดตในทุกๆวันทุกๆสัปดาห์สำหรับวันนี้ส.ศักดากับ Legender คันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ